สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมนะครับเซียนตัวใหญ่ ในช่วง ตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ วันนี้ได้ผ้ามาไม่เยอะ นะครับ ได้ผ้ามาไม่เยอะก็ มันแล้วแต่วันนะครับ ในการหาผ้าในแล้วแต่วัน บางวันก็ได้มาเยอะบางวันก็ได้มาน้อยแล้วแต่วันนะครับ คือ ผมต้องมีหน้าที่หาผ้าทุกวัน นะครับมันคืองานนะครับ คืออาชีพนะครับ ผมทำเป็นอาชีพนะครับ ผมไม่ใช่เป็นงานอดิเรกนะครับ เพราะว่า เป็นสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขเราชอบนะครับ ในการศึกษาพระในการดูพระ ไหนมาดูกันนะครับ ได้มาไม่เยอะแต่ก็พอได้มานะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ <coughs> ได้หลวงปู่ทวดมาองค์หนึ่ง นะครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญยวาสนะครับ เนื้อเทา นะหลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะครับ ก็จะมีสามเนื้อก็จะมีสามสีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีเทา สีแดงและก็สีขาว นะครับ สีขาวก็สีพุทธคุณนะผงพุทธคุณนะครับ สีแดงก็ผสมว่านสบู่เลือด สีเทาก็ผสม ผงใบลาน นะครับ พุทธคุณก็ เขาพูดกันว่าห้อยหลวงปู่ทวดนะครับ หรือว่าห้อยวัดปราสาท นะครับห้อยวัตถุมงคลวัดปราสาทก็เหมือนกันได้ห้อย วัดบางขุนพรหมนะครับ เนื่องจากว่าบางขุนพรหมแตกกุ นะครับ กุใหม่ก็แตกกุปี 2500 นะครับ แล้วก็มีพระชำรุดได้พระชำรุดมาหลายปี๊บอยู่ นะครับ ก็เอามาเป็นมวลสารนะครับ ในการทำพระของวัดปราสาทด้วย นะครับ วัตถุประสงค์ในการสร้างวัตถุมงคลของวัดปราสาทก็เนื่องจากว่า เมื่อปีพุทธศักราช 2498 นะครับ วัดปราสาทเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่นะครับ ก็เลยต้องหา ปัจจัยนะครับ มาบูรณะ นะครับ การหาปัจจัยง่ายสุดก็คือการสร้างวัตถุมงคลนี่แหละครับนะครับ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็ ถือว่าเป็นการทำบุญช่วยกันด้วยนะครับ องค์นี้เป็นวัดปราสาทพิมพ์ใหญ่เลี่ยมเงินพร้อมใช้ นะครับองค์นี้เลี่ยมเงินพร้อมใช้เลยพุทธคุณหลวงปู่ทวดพระหลวงปู่ทวดก็คือพระนิรันตรายอยู่แล้วครับ ไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพานเราได้นะฮะพระหลวงปู่ทวด นะครับ ก็ถือว่า พุทธคุณครอบจักรวาลเหมือนกันนะครับสำหรับพระหลวงปู่ทวดแล้วก็ของวัดปราสาทวัดปราสาทก็แก่ผงสมเด็จ นะครับ จริงๆไม่ได้มีแต่พ่อผงสมเด็จอย่างเดียวมีเยอะครับนะครับเกจิอาจารย์ ชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้นนะครับ เอาของดีเอามวลสารมาเป็น ส่วนผสมเยอะมาก นะครับ นะฮะนี่ก็หลวงปู่ทวดเลี่ยมเงินวัดปราสาทบุญยวาสปี 06 นะครับ สวยดีนะฮะ ส่วนองค์นี้ องค์นี้ก็เป็นงานเลี่ยมเงินอีกชิ้นหนึ่งนะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ถ้าหน้าอย่างนี้นี่เขาเรียกว่าพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ก็น่าจะ น้ำหนักก็น่าจะอยู่สักประมาณ องค์ไม่ใหญ่มากนะครับน่าอยู่สักประมาณ บาท50บาท50ไม่เกิน2 บาท นะครับ6 หลึงบางทีเขาเรียกเป็นน้ำหนักนะครับน้ำหนัก แต่ก็ เราก็ตีเป็นพิมพ์นะครับเราก็ตีเป็นพิมพ์เอานะครับ นี่ก็คือพิมพ์นิยมนะฮะพิมพ์นิยมกับพิมพ์ขี้ตาก็จะต่างกันนะพิมพ์นิยมก็จะมีช่อแล้วก็พิมพ์เขาจะบ่งบอกเอกลักษณ์ก็จะคนละอย่างกัน นะครับหลวงพ่อเงินนะครับชื่อท่านก็เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับเงินนะครับฉะนั้นก็ เกี่ยวกับด้าน เงินทองนะครับเมตตามหานิยมแล้วก็พระหลวงพ่อเงินนี่นะฮะ สายคงกระพันสายเหนียวนี่สุดยอดไม่เป็นสองรองใครเหมือนกัน นะครับหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตร นะครับองค์นี้ก็เลี่ยมเงินพร้อมใช้นะครับไม่เลี่ยมเงินองค์นี้ก็เลี่ยมเงินเก่าเลี่ยมเงินหนานะเนี่ย นะครับเลี่ยมเงินเก่าเลี่ยมเงินหนา นะครับ ส่วนองค์นี้ นะครับองค์นี้เป็นผ้าเนื้อชินฮะ นะครับถ้าอย่างนี้เป็นชินเงินครับอย่างนี้เป็นชินเงิน ก็ คงจะต้องตีลงทางแถวทางพวกสุโขทัยอะไรประมาณนี้ นะครับเป็นพระอู่ทองนะฮะฐานบัวสองชั้น นะครับเนื้อชินเงินนะครับก็คงต้องตีลงทางอู่ทองสายเหนียวฮะ นะครับสายเหนียวเลยนะครับพระเนื้อชินนี่ชินคือชนะ นะครับชินนี่คือชนะ นะครับชนะฉะนั้นก็ เขาว่าพระเนื้อชินนี่ สายเหนียวนำหน้ามาเลยนะครับคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนี่นำหน้าเลยเมตตามหานิยมโชคลาภตามมาอีกทีหนึ่ง นะครับ พระเนื้อชินเงินนะฮะ องค์นี้เป็นปิดตานะครับสายวัดสะพานสูง ก็ถ้าเราไม่อยากตีเก่ามากนะครับแต่ส่วนใหญ่ในการหลักในการเล่นพระนะฮะหลักในการเล่นพระเขาก็จะดูว่า พระถ้าอยากให้มีราคาก็ตียุคเก่าๆเข้าไว้นะครับถ้าตียุคเก่าก็ต้องตีลงทางหลวงปู่เอี่ยม นะครับถ้าตียุคเก่าก็ต้องตีลงทางหลวงปู่เอี่ยมนะครับแต่ถ้าเราไม่อยากตีเก่าขนาดนั้นเราก็ตีลงทางหลวงพ่อทองสุข นะครับแต่เขาก็จะมีเทคนิคในการดูนิดนึงนะครับถ้าหลวงปู่เอี่ยมโซนนึงก็ออกโซนน้ำตาลน้ำตาลหน่อย นะครับถ้าหลวงพ่อทองสุขก็ออกขาวๆบ้างอะไรประมาณนี้ นะครับบางทีการแยกแยะพิมพ์ก็ ลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าพิมพ์ก็คล้ายๆกัน นะครับแต่อย่างเงี้ยก็ตีโดยรวมก็คือปิดตาวัดสะพานสูง นะครับพุทธคุณพระปิดตานะครับเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราสิ่งไหนไม่ดีเราไม่เอาเข้ามา ด้านเมตตามหานิยมโชคลาภนี่สุดยอดเลยนะครับพระปิดตา เกจิอาจารย์หลายๆท่านนะครับก็ชอบสร้างพระปิดตานี่แหละ นะครับนะฮะหลายๆเกจิหลายๆท่านแล้วก็มีราคาค่อนข้างแพงด้วยนะครับพระปิดตา นะครับองค์นี้เป็นปิดตาวัดสะพานสูงนะครับปิดตาวัดสะพานสูง นะครับวันนี้ผมได้พระมาไม่กี่องค์เองนะครับ องค์นี้เป็น พระท่ากระดาน นะครับท่ากระดานไม่ตัดปีก ท่ากระดานเนี่ยนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีหลายกู่มากนะฮะมีหลายกู่มาก นะครับพวกนี้เขาไปเรียกว่าโซนเนื้อ ชินสนิมแดงนะครับเนื้อชินที่ขึ้นสนิมแดงนี่ต้องเป็นชินตะกั่ว นะครับต้องเป็นชินตะกั่วนะครับถึงจะขึ้นสนิมแดงได้ นะครับอย่างนี้เขาตีลงทางกุศรีสวัสดิ์นะฮะตีลงทางกุศรีสวัสดิ์นะครับ พระท่ากระดานเนี่ย นะครับโอ้ท่ากระดานนี่ก็ถามว่ามีราคาเล่นหากันไหมโอ้เล่นแพงฮะนะครับราคาเล่นกันไม่ธรรมดา นะครับเหมือนเดิมครับนะครับถ้าพระเนื้อชินนี่คือชินนี่คือชนะเลยคงกระพันนำหน้ามาเลยเหมือนกันนะครับคงกระพันชาตรีนำหน้ามาเลย นะครับเมตตามหานิยมตามมาติดๆนะครับ นี่จะเป็น เนื้อชินตะกั่วสนิมแดงนะครับพระท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์กาญจนบุรี นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นของที่มีอยู่แล้วนะครับเป็นของเก่าที่มีอยู่แล้วนะฮะวันนี้ได้พระมาใหม่ไม่กี่องค์เอง นะครับของข้อตาไม่กี่ชิ้นวันนี้ นะครับองค์นี้ก็ให้ชมทุกวันเลยนะฮะ ก็อาจจะไม่ทุกวันแล้วครับนะครับแต่ชอบนะครับวันนี้ก็ ห้อยไปดูพระมานะครับชอบสวยดีนะครับขุนแผนพงไพรกุมารหลวงปู่ทิมนะครับ ขุนแผนพงไพรกุมารหลวงปู่ทิม ไม่ใช่ขุนแผนแก้ไขนะครับ เนื้อผงพระผงพายกุมารนะครับพิมพ์รูปเหมือนเสียนโตนะฮะนะครับพระผงพายกุมารพิมพ์รูปเหมือนเสียนโตหลวงปู่ทิม นะครับโอ้ยผมก็เลยจะไปแต่ขุนแผนอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผิดพลาดกันได้นะครับ นะฮะก็องค์นี้เป็นรูปเหมือนนะครับรูปเหมือนนะครับเป็นพิมพ์เสียนโตหลวงปู่ทิม เนื้อผงพายกุมารทาบรอนน้ำมันนะครับสวยดี นะครับเมตตามหานิยมโชคลาภ นะครับสายหลวงปู่ทิมนี่ นะก็ถือว่าพระเป็นพระที่ น่าใช้อย่างหนึ่งฮะเป็นพระที่น่าใช้อย่างหนึ่ง นะครับองค์นี้จะเป็นบางขุนพรหมนะครับแต่บางขุนพรหมไม่เก่านะครับเป็นบางขุนพรหมปี39นะครับบางขุนพรหมปี39มีพร้อมกล่องเดิมฮะผมก็ ให้ลูกค้าไปหลายองค์นะผมก็เหลือไว้ไม่กี่องค์เอง2-3 องค์3 องค์นะเหลือ3 องค์มั้งนะครับ องค์นี้พิมพ์ใหญ่มาพร้อมตลับพุกนะครับตลับพุก พวกพระบางขุนพรหมยุค ที่สร้างกันทีหลังเนี่ยนะครับเขาก็จะผสมมวลสารเก่าของบางขุนพรหมนะครับ ผสมมวลสารเก่าของบางขุนพรหมตั้งแต่แตกกุแตกหักออกมานั่นแหละ นะครับเอามาผสมเป็นมวลสารหลักด้วยนะฮะนะครับจะมีผสมด้วยนะครับแล้วก็มีการปลุกเสกใหม่ นะครับก็ถือว่าถ้าเราไม่มีพระ เก่าๆใช้แล้วก็สามารถที่จะ ใช้พระที่ยังไม่เก่ามากก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ค่านิยมคนก็จะชอบแต่พระถึงยุคถึงสมัยนะฮะจะมีราคาค่อนข้างแพง นะครับแต่ส่วนตัวผมก็ คนตามธรรมดาของการเล่นพระ นะครับใครๆก็อยากได้ของเก่าใครๆก็อยากได้ของแพงค่อยทั้งนั้น นะครับเชื่อในพุทธคุณนะครับ นะเพราะเราเชื่อในพุทธคุณนะครับอ่ะอย่างแล้วนะฮะนะครับผมขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในการสะสมพระเครื่อง นะครับ ใช้ความรู้ความสามารถที่มีนะครับ ในการเล่นพระไม่ได้มีอะไรมากนะฮะพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่ากฎ3ข้อนี้จำไว้ให้ขึ้นใจ นะครับ แล้วก็ ถ้าเรามีความสามารถในการดูพระได้นะครับเราก็จะสามารถ เช่าพระในราคาที่ ไม่ได้แพงมากมายนะฮะสามารถซื้อพระในราคาซื้อพระเช่าพระในราคาที่สามารถจับต้องได้ อ่ะอย่างไรแล้วนะครับสุดท้ายนี้นะครับ นะฮะ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับ คลิปนี้นะครับผมขอ ลาไปก่อนนะครับสุขภาพดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ ขอขอบพระคุณมากครับสำหรับการรับชมรับฟังสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ